สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องบอยหลอยจังนะครับ มาดูคลิป fail ของคุณวาดอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นตอนที่ 15 แล้วนะครับเชิญรับชมกันได้เลยครับ มาก็ถึงก็เป็น import bye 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 back ไว้เชื่อฉัน เป็นไงบ้าง เป็นไง ว้าว
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you
เออนำแต้มหนึ่งชนะ เป็นผีสแกนอยู่ ทำไมจะทำบั๊กเหรอ ฮะ เป็นไปได้ยังไง สีเหลือง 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 มันก็ต้องสีเหลืองอยู่แล้ว เอเนจีไอโซ ตึงตึงตึง ฮะ ไม่ใช่เหรอ เอเจน อ๋อ สี self report self report โอ้โห ไม่ สีดำต่างหากมันสี ยอมแพ้เลยเหรอ skip กันหมด เอลเออเอาตัว E ใครเอ่ย เรารู้แล้วว่าขึ้นต้นด้วยชื่อตัว E Energy
Fuck.
Fuck
Oh, hi, Mark.
สีแดง เด้อ สีแดง เด็กคิวจ้า self report เขาจะเชื่อใคร เอาสิ ไม่เชื่อ ไม่เชื่อครับ โอ้ ติงต้องหรือเปล่า เอ๊ะ เดี๋ยวแล้วมีศพอยู่ตรงไหนเนี่ย มี report ได้ด้วย สีส้ม you idiot โง่ สีฟ้าเว้น เอาที่ได้เว้นเพจอี ใช่กดอีเลย ไปดักรอเลยหน้าห้อง เดี๋ยวดูกล้องก็ได้ว่าใครออก สีเขียว I got you homie วิธีนี้น่ากลัวจริงๆ No <laughs> รีบ ทายหมดเลย จะเล่น AFK อีกแล้วเหรอ AFK Q เหรอ ฆ่าสีดำซะ โอ้ เป็นอย่าง AFK ต่อไป โอ้สีขาวฆ่าหน้ากล้องอีกแล้ว สีขาว ไป report ที่ศพเองก็ได้ สีขาวสีขาวฆ่าจะเห็นจากกล้อง
Hold up. Wait a minute. Something ain't right.
Yo, yo, don't do it! Don't do it!
สีส้ม Double Q Fail
There's a lesson here, and I'm not the one that's going to figure it out.
ก็โหวตสีส้มไปซะแล้วก็เกม
What is that? What the is that?
Hello.
Nope.
<laughs> ตายครับ
Idiot!
I can explain.
ไม่ขาวก็แดงว่าแต่ใครวะ ของขาวเหรอ ว้าว ถูกตัวด้วย
I'm watching you, Wazowski.
สีน้ำเงินหายไปหรือเปล่า สีม่วง สีม่วง เอ๊ะจริงเหรอ อ๋อ โอเค อุ้ย ดำกับแดง
Wrong with you?
เริ่มจากใครก่อนดำกับแดง
Yeah, baby! <laughs>
Wait for it.
เฮ้ย
Wait for it.
ฆ่าแล้วก็ลงท่อซะ
Okay, it's happening.
Self report 1,000,000% <laughs> สีฟ้า แม่เฝ้ากล้องที่สเกลนี่มันอย่างนี้นี่เอง สายอันเวนจะเห็นจากกล้อง ต้องมีการตายเกิดขึ้นแน่สีเหลือง
She's the one you want!
Come back here, you!
ว้า
Meow?
เมียว <laughs> อย่ามาเมียว
Check this out.
โอเคเห็นหรือเปล่า เห็นไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาดักหน้าปุ่ม เห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่าสีน้ำเงินฉันรอนายอยู่ ชัวร์แต่มึงก็โดน report อะดิ
Fuck it.
<laughs> เดี๋ยวมันชื่ออะไรออปติมัมหรือเปล่า มาบอกเลยเหรอ ทำไมทำอย่างนั้นล่ะเพื่อนไม่ใช่ทีมเดียวกันเหรอ
Wait for it. Wait for it.
อ่าฮะสีน้ำตาล
Oh shit. Here we go again.
Double kill เลยเหรอเริ่มจากสีเขียวอ่อนก่อนไหม สีฟ้าอ่อน เห็นเต็มตา แอช ก็จบไปแล้วนะครับกับอีกคลิปหนึ่งเพื่อนๆถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับบ๊ายบายครับ